สิ่งแรกที่หญิงสาวกลับชาติมาเกิด คือการทิ้งเอกสารการทบทวนก่อนวันสอบ หันไปที่ห้องสมุดเพื่อท่องหนังสือสี ที่แท้ในชาติก่อนหญิงสาวตั้งใจเรียนมาสี่ปี แต่กลับวาดโครงสร้างกลไกพื้นฐานไม่เป็น ในทางกลับกันผลการเรียนของหญิงเจ้าเล่ห์กลับดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่สอบเธอได้ที่หนึ่งเสมอ พ่อจึงไล่เธอออกจากบ้าน แม้แต่คู่หมั้นก็ยังยืนอยู่ข้างหญิงเจ้าเล่ห์ มองเธอด้วยสายตาที่เย็นชา จนกระทั่งหญิงสาวใกล้ตายรู้ ที่แท้หญิงเจ้าเล่ห์ผูกติดกับระบบ ทุกสิ่งที่หญิงสาวท่องจำอย่างหนัก จะถูกโอนย้ายไปยังสมองของหญิงเจ้าเล่ห์ บางทีฟ้าก็เห็นใจในชะตากรรมของหญิงสาว กลับถูกเลือกโดยระบบที่ยิ่งทำตัวเหลวไหลยิ่งโชคดี และยังให้โอกาสเธอได้กลับชาติมาเกิดอีกครั้ง ฉันกลับชาติมาเกิดแล้ว และยังผูกติดกับระบบเหลวไหล พี่สาว ถ้าครั้งนี้เธอสอบไม่ดีอีก พ่ออาจจะไล่เธอออกจากบ้านแล้วนะ สิ่งนี้ฉันเตรียมไว้ให้เธอโดยเฉพาะ เอกสารการเรียนที่หามา รีบไปท่องให้หมด ให้ฉันดูหนังสือหน่อย แกอย่าขโมยผลงานของฉันอีกนะ ใช้ชีวิตใหม่อีกครั้ง ฉันจะไม่มีวันให้แกได้ดี ให้ฉันดูหนังสือเถอะ ไม่มีปัญหา แต่ช่วงนี้ฉันเบื่ออาหาร แบบนี้แหละ ให้แม่แกทำให้ฉันตอนกลางคืน ทำขาไก่ซอสให้หน่อย แค่แกก็คงไม่สมควร พี่สาว ฉันหมายถึงว่าใกล้สอบแล้วนะ กินของมันแบบนี้ไม่ดีแน่ อ้อ งั้นก็ช่างเถอะ ไม่มีขาไก่ฉันก็ไม่มีอารมณ์อ่านหนังสือ โอ้ยอย่าอย่าฉันจะให้แม่ทำขาไก่ให้แกเดี๋ยวนี้ แกต้องอ่านหนังสือพวกนี้ให้หมดนะ จำจุดสำคัญให้ได้ด้วยนะ ไม่มีปัญหา อยากให้ฉันเรียนรู้ แค่พวกนี้จะพอเหรอ ฉันจะท่องอันนี้ให้ได้ แกต้องขโมยมันไปให้ได้เลยนะ โอ้ย เจ้าเสี่ยวหมิง แกสอบได้อันดับสุดท้ายทุกครั้ง ตอนนี้ยังมีอารมณ์ดูอยู่ คนทำงานประจำของพวกแกก็ดูภาพยนตร์ ฉันดู ภาพยนตร์นั้นเป็นของพวกเขา สิ่งที่ฉันดูคือ หนังสือที่จริงจัง โอ้ย หนังสือในมือแกพูดถึงเรื่องอะไร อุปกรณ์ที่แม่นยำ ฉันจำได้ว่าที่โรงงาน ไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ คุณเข้าใจไหม เฮ้อ เฮ้อ เจ้านายยังอยู่ที่ห้องเพลง ไปสนุกด้วยกันเถอะ ห้องเพลง ชาติที่แล้วอยู่แต่บ้านอ่านหนังสือ ยากที่จะมีโอกาสเริ่มใหม่อีกครั้ง ฉันก็อยากไปเห็นด้วย เจ้านาย ยืมหนังสือ หวาน โอ้ นี่คือห้องเพลงใช่ไหม นี่ไม่ใช่พี่ชายโจจึ้งเหรอ หนุ่มคนนี้หน้าตาดีพอสมควร ทำไมฉันถึงไม่เห็นเขาตั้งแต่แรกนะ เธอนี่โง่จริงๆ ไม่ไปดู ทำไมคุณต้องตามฉัน คุณก็มาเพื่อผ่อนคลาย ทำไมฉันจะมาไม่ได้ล่ะ นี่คือแนวเพลงร็อกคุณเข้าใจไหม แนวเพลงร็อกรออยู่ เฮ้อ ไปให้พ้น ดนตรี โจซุน คนโง่นี่ใช้ได้เลย เจ้าเสี่ยวหมิง เจ้าเสี่ยวหมิง คุณไม่อยู่บ้านเรียนให้ดี มาที่นี่ทำไม มาทำอะไร คุณไม่ซักเสื้อผ้าฉันเลยเหรอ คุณไม่รู้เหรอ ฉันเป็นนักเรียนที่ดีของโรงงาน คุณก็สมควร สิ่งที่ฉันชอบ มาตลอดคืออิงอิง อยู่กับคุณ แค่ถือว่าคุณเป็น แม่บ้านซักผ้าและขัดรองเท้า คุณยังมาอีกเหรอ คุณก็ไม่ใช่ของดีอะไรนี่ คุณ ตอนนี้คุณแค่ลูกจ้างฝึกหัด การกระตุ้นให้คุณเรียนคือเพื่อคุณดี กลับไปกับฉัน ฉัน แค่ ไม่ พี่ชาย คุณก็เรอยู่คนเดียวก็พอแล้ว อย่าไปทำให้แฟนฉันเสีย เฮ้อ หยุดเถอะ ใครคือแฟนคุณ คุณแค่ต้องการให้ฉันเป็นคุณ แม่บ้านซักผ้าและขัดรองเท้าเท่านั้น ฉันแค่ฝึกคุณ เป็นภรรยาที่ดีเท่านั้น ขอโทษนะ ไม่สนใจ คุณหมายความว่าอะไร ความหมายของฉันคือ เราบอกเลิกกันแล้ว ชอบเขาแล้ว พี่ชาย ตามฉันมาเถอะ ช่วยหน่อยนะ เชิญคุณทานขาไก่ พี่ชาย คุณโดนแล้วนะ คุณโดนแล้วนะ ทำตัวเหลวไหล การมีความรักเป็นเรื่องสำคัญตลอดชีวิต โจจือยงอยู่ที่บ้านเรา เป็นแค่ของไร้ค่า คุณอยู่กับเขา ไม่มีอนาคต คุณมีอนาคตนะ คุณจะแต่งงานกับฉันไหม ฉัน น้องชายคนที่สอง ฉันเข้าใจแล้ว เธอนี่คิดจะคบกับสาว แต่ไม่อยากแต่งงานกับสาว เธอนี่แปลกจริง เธอเป็นวิศวกรใหญ่ในโรงงานนะ ถึงกับ กลับไปเถอะวิศวกร ที่นี่ไม่เหมาะกับเธอ ดี ทำตรงข้ามกับฉัน พวกเธอจะต้องเสียใจ อ้า ออกไปแล้วเลี้ยวซ้าย ไปเถอะไม่ต้องส่ง ขอบคุณนะ มาที่บ้านฉันตอนกลางคืนนะ ฉันจะเลี้ยงเธอด้วยปีกไก่ อ้าหัวหน้า เธอคงไม่จริงจัง ชอบเธอแล้วใช่ไหม เธอบอกว่าฉันเมื่อก่อน ทำไมไม่รู้สึกเลย คนที่อ่านหนังสือเกินไป น่าสนใจขนาดนี้ เธอให้ฉันอันนี้ทำไม นี่ให้พี่สะใภ้ ยังไงก็แล้วแต่ เธอเป็นเจ้าของใหญ่ในจังหวัด นี่เป็นครั้งแรกที่เธอไปพบผู้ปกครอง ต้องเปิดเผยหน่อย ฉันยังไม่ได้วางแผน เปิดเผยตัวตน อ้าเธอเอาอะไรมา นี่คือของที่ฉันกิน เอามาเถอะ จื้อหยงฉันบอกเธอแล้ว เธอกับเรายิ่งยิ่ง ถึงจะเหมาะสมที่สุด เจ้ายิ่งยิ่ง ปีกไก่ของฉันล่ะ ไก่ขาอะไร นี่ใกล้จะสอบแล้ว เธอยังออกไปดูอีกเหรอ ก้มลงขอโทษ เธอทำอะไรอยู่นะ ฉันไม่ผิด ไม่เพียงเท่านั้น วันนี้ขาไก่นี้ ฉันก็จะกินมันให้ได้ กลับไปที่เธอแล้ว เจ้าอิงอิงฉันอารมณ์ไม่ดี หนังสือเล่มนี้ฉันไม่คิดจะท่องแล้ว เฮ้หยุด อุ๊ยแม่ เธอรีบไปทำขาไก่ให้เธอเถอะ อุ๊ยเธอบ้าไปแล้วเหรอ ขาไก่กี่ขีดก็หลายบาทเลยนะ เธอจะท่องหนังสือไหม มันเกี่ยวกับเธอด้วยเหรอ เธอเข้าใจอะไรนะ รีบไปเถอะ โอเคโอเคฉันไป ฉันไปไม่ได้เหรอ เฮ้เด็กคนนี้ เธอลองดูสิ ไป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  ฮึม เฮ้อิงอิง เธอนี่เป็นอะไร โอ้ หรือว่าเธอถูกเขาแกล้ง เธอบอกพ่อเธอ พ่อจะจัดการกับเธอ เฮ้พ่อ นี่ใกล้จะสอบแล้ว มีอะไรเหรอ เราค่อยคุยกันหลังสอบนะ อิงอิง เธอนี่แหละเป็นที่รักของพ่อเลยนะ พ่อไม่สามารถให้เธอทนทุกข์ได้ ความไม่สบายใจนิดหน่อย พ่อจะตีเธอ พ่อ อย่าไปสร้างปัญหาที่นี่เลย ไม่ใช่ เสี่ยวหมิน มาแล้วก็มานี่ เอาของอะไรมาด้วย ฉันได้ยินมานานแล้ว เธอใช้ชีวิตที่บ้านไม่ดีใช่ไหม จะให้ฉันช่วยไหม ใครพูด ฉันใช้ชีวิตได้ดีมาก มาสิที่นี่เร็ว ฉันให้เขานั่งไหม เขาเป็นแค่คนงานในโรงงาน ไร้ความสามารถและไม่มีความรู้ เขาก็สมควรนั่งที่โต๊ะนี้เหรอ ทำอะไรอยู่ ยังไม่ไปเติมน้ำให้แฟนฉันอีกเหรอ น้องสาว เธอพูดว่าอะไร เจ้าเสี่ยวหมิง กล้าหาญขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เธอยังกล้าใช้ให้อิงอิงทำงานอีกเหรอ ฉันไม่ได้ใช้เธอ เป็นเธอที่เต็มใจ ใช่ไหม อิงอิง ใช่ ฉันเต็มใจ โอ้ ตัวน้อยน่ารัก เธอ พี่สาวดื่มน้ำ โอ้ย อ่า โอ้ยอิงอิง โอ้ยน้องสาว ทำไมเธอถึงไม่ระมัดระวังแบบนี้ แม่ แม่ เธอเป็นอะไรไป โอ้ย ที่รักของฉัน เกิดอะไรขึ้นนี่ เจ้าเสี่ยวหมิง พรุ่งนี้ต้องสอบแล้ว นายทำให้เอิงเอิงเจ็บ ใจของนายอยู่ที่ไหนกัน ใจของนาย ทำไมถึงใจร้ายขนาดนี้ นายเป็นคนที่ไม่ควรมีหน้ามีตา มีสิทธิ์อะไรพูดถึงแม่ฉัน นี่มันบ้าบออะไร เจ้าชุน นายต้องให้คำตอบกับเราสองคน ไม่งั้นชีวิตนี้จะอยู่ไม่ได้แล้วนะ ดีดีดี เจ้าเสี่ยวหมิง ไอ้คนเลว กล้าทำร้ายภรรยาและลูกสาวของฉัน ฉันว่าเธออยู่ได้มากแล้ว แล้วนายจำได้ไหม ฉันก็เป็นลูกสาวของนาย แม่ฉันช่วยนายเริ่มต้นใหม่ นายประสบความสำเร็จในอาชีพ ก็พาลูกสาวและแม่กลับบ้าน แม่ฉัน ปิดปากซัก นายทำร้ายเอิงเอิง นายต้องขอโทษเธอ เจ้าอิงอิง ฉันทำร้ายเธอเหรอ พูดอะไรไร้สาระ ฉันเห็นกับตา คือเธอที่ทำเอิงเอิง จริงเหรอ แต่ฉันไม่เห็นอะไรเลย ปิดปากนายซัก พวกเธอสองคนช่างน่ารัก ทำตัวสนิทสนม เมื่อก่อนเคยทำให้ขาหัก จริงเหรอ งั้นฉันเพิ่งเห็นเมื่อกี้ ลูกสาวของเธอ กับโจจื้อหยง ถ้าคิดแบบนี้ พวกเขาจะต้อง เธอ เจ้าอิงอิง เธอพูดเองว่าเป็นฉันที่ทำใส่เธอใช่ไหม ใช่ ฉันขอแนะนำให้เธอคิดให้ดีแล้วค่อยพูด ก่อนสอบ เธอกล้าทำให้ฉันไม่พอใจเหรอ หนังสือนี้ฉันไม่สามารถจำได้อีกแล้ว ใช่ฉันเอง ไม่ใช่ปัญหาของพี่สาว อ้าวลูกสาว ลูกสาว อิงอิง พอแล้ว ฉันบอกแล้ว เป็นฉันที่ไม่ระมัดระวังเอง ไม่เกี่ยวกับเธอ พวกเธอใส่ร้ายเธอแล้ว ตอนนี้ยังให้ฉันกราบไหม พอแล้ว มากินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวก่อน เธออยากทำอะไรอีก โอ๊ย กลับกลายเป็นเธอแล้ว กล้าตีฉันเหรอ ตบนี้ ฉันตีแทนแม่ฉัน ฉันจะตีเธอ ชอบช่วยเหลือและเชื่อคนที่ตนเองชอบ ไม่พูดถึงความถูกต้องผิด อาศัยว่าแม่ฉันไม่อยู่ กลั่นแกล้งฉัน ดี ไม่ต้องรอสอบแล้ว วันนี้ ฉันจะจัดการเรื่องนี้ เธอทำลาย เธอโยนมาที่ฉัน เธอควรจะโยนฉันเข้าโรงพยาบาล ยังไงฉันก็ไม่อยากสอบ เฮ้อ พ่อ เธอ เธอไปตีเธอเดี๋ยวนี้ คนอื่นจะพูดแค่ ลูกสาวของเธอ เธอรอให้เธอสอบได้ที่สุดท้าย เธอก็แสดงให้คนอื่นเห็นว่าเธอถูกไล่ออกจากบ้าน ให้เธออยู่ได้เอง โอ้ย ถ้าอย่างนั้น เจ้าอิงอิงได้ที่สุดท้ายล่ะ ฮึม เรื่องตลก ลูกสาวของฉัน เป็นที่หนึ่งเสมอ ถ้าฉันสอบได้ที่สุดท้าย ฉันยินดีถูกไล่ออกจากบ้าน พอแล้วใช่ไหม ดี เธอพูดเอง บ้านตรา เอาเท้าหมูไป เข้าไปในบ้านแล้วไปอ่านหนังสือ เจ้าเสี่ยวหมิง รอสอบเสร็จ ฉันจะไม่ปล่อยเธอไป พ่อเธอนี่ทำแรงไปหน่อยนะ เธอปกติใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ก็เป็นแบบนี้ นี่มันถือว่าอะไร ฉันเคย ขาเคยถูกตีจนหัก โอ้ยพอแล้วแล้ว อย่ากังวลเลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่ถูกใครรังแกอีกต่อไป เธอวางใจเถอะ ต่อไปนี้ขอแค่มีฉันอยู่ ไม่มีใครกล้ารังแกเธออีกแล้ว อืม ฉันไป นี่มันน่าตื่นเต้นเกินไปไหม ถ้าเปลี่ยนเป็น ฟรี เจ้าเสี่ยวหมิง เธอคงไม่ได้คิดอะไรดีๆใช่ไหม ไม่ได้คิดอะไรเลย เขากอดเธอ กอดเธออย่างลึกซึ้ง เธอคงไม่คิดอะไรแบบนั้น เป็นฉันใช่ไหม ไม่มี ไปฝันไปเถอะ มาอยู่ข้างฉัน
ชู
ฟัง ข้างบ้านดูเหมือนมีเสียง มีเสียงจริงๆ ผู้หญิงชื่อเจ้าเสี่ยวหมินคนนี้ กล้ามาทำแบบนี้กับฉัน รอให้ฉันเปลี่ยนเป็นพนักงานเต็มตัว เธอก็จะไร้ประโยชน์ไปเลย ดูฉันตอนนั้น จัดการเธอยังไงดี อิงอิง เธออ่านหนังสืออย่างตั้งใจหรือเปล่า ฉันก็กำลังดูอยู่ งั้นเธอดูต่อเธอ เขากอดเธอ กอดเธอลงไปอย่างลึกซึ้ง แปลกจัง ทำไมในหัวฉันมีแต่นิยายแบบนี้ เขากอดเอวเธอ อิงอิง อะ เธอเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น ฉันคิดอะไรอยู่ มีแต่ผู้ชายทั้งนั้น อิงอิง ขึ้นรถ พี่ชายโจจื้อหยง เธอขี่จักรยานมาส่งฉันเลยเหรอ เป็นแฟนของฉันเถอะ จะไปสอบด้วยการเดินได้ยังไง บางคนไม่รู้จักดีชั่วแล้วมาบอกเลิกกับฉัน ตอนนี้คงจะเสียใจมากแล้วสินะ เสี่ยวหมิน ขึ้นรถ ฟูชิก รถยนต์เล็ก มาจากไหน เช่ามา แฟนของฉันสอบวันนี้ หน้าตานี้ ต้องให้เต็มที่ ไปกันเถอะ กำลังไป บายบาย นี่จักรยานอะไรเนี่ย ทำไมเธอไม่เหมือนพวกเขาล่ะ ช่วยเช่ารถยนต์เล็กให้ฉันหน่อยได้ไหม อิงอิง การเช่ารถมันแพงนะ อะไรนะ รอแต่งงานก่อนนะ ฉันจะซื้อให้เธอสักคัน ไปกันเถอะนะ โอ้โห โจจึ้งช้ามากเลยนะ ดูเหมือนสภาพร่างกายไม่ค่อยดีเลย ช้าก็ไม่เป็นไร ขอแค่สอบได้ที่หนึ่งก็พอ เริ่มสอบ ดี ส่งต่อไปข้างหลังหน่อย กระดาษข้อสอบมาแล้ว ข้อสอบวันนี้คือ กลุ่มที่สามในโรงงาน ชื่อของเครื่องจักร อ่าแล้วยังมีขั้นตอนการทำงาน แบบแปลงชิ้นส่วน ทุกคนจำให้ดีนะ เริ่มสอบ เฮ้สามี ลูกสาวของเราไม่มีปัญหานะ ชื่อหยงฝึกฝนแล้ว อิงอิงทั้งคืน เช้าก็เหนื่อยมากแล้ว แน่นอนว่าไม่มีปัญหา ฮึ ตัวน้อยน่ารัก ดูสิว่าเธอจะดีใจได้นานแค่ไหน รอให้ความรู้ในหัวเธอ เปลี่ยนเป็นของฉัน เธอก็รอถูกไล่ออกจากบ้านได้เลย ฉันไม่เคยอ่านหนังสือเลยสักนิด ระบบโกงนี้จะช่วยฉันจริงๆเหรอ กลับตอบได้ทั้งหมดเลย ในหัวฉันมีแต่นวนิยายแบบนั้น ด้านนั้นของเจ้าอิงอิง ทุกครั้งที่ระบบจะช่วยตอบคำถามให้อัตโนมัติ ฉันไม่ต้องแม้แต่ดู การสอบจบแล้ว เห็นไหม เมื่อกี้อิงอิง ตอบคำถามด้วยการหลับตา ครั้งนี้ต้องเป็นอันดับหนึ่งอีกครั้ง เจ้าเสี่ยวหมิง ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันจะไม่มีหน้ามา มาเข้าร่วมสอบ เจ้าเสี่ยวหมิง เธอคงไม่ส่งกระดาษเปล่าอีกแล้วใช่ไหม ฉันส่งกระดาษเปล่าหรือเปล่า รู้เมื่อผลคะแนนออกมา นักเรียนทุกคน ผลสอบออกมาแล้ว อาจารย์สุน ประกาศผลสอบเถอะ การสอบที่ผ่านมา คะแนนสูงสุดก็แค่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด คะแนน แต่ในการสอบครั้งนี้ มีคะแนนเต็มเพียงหนึ่งเดียว คะแนนเต็มนี้เป็นของใครกันนะ